คุณป๊อกยิง ad แล้วขายไม่ได้เลยทำไงดีน่าคำถามนี้เจอบ่อยมาอีกแล้ว สวัสดีครับ ผมป๊อกนะครับ หลายคนที่ทำการตลาดใน TikTok จะรู้จักผมดีนะครับ ad เนี่ยสำคัญก็จริงแต่ ad เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เท่านั้นที่สำคัญของการขายนะครับ ad ไม่ใช่ทั้งหมด สมมตินะครับวันนี้ผมออกเซรั่มชื่อเซรั่มป๊อกเข้ามาขายตลาดเลย ผมยิง ad เก่งมากๆ วันนี้ผมเริ่มขายปุ๊บวันแรกผมยิง ad ขายปึ้งเลย ผมทำ targeting มาก แม่นมากยิงไปเจอคุณที่กำลังอยากซื้อเซรั่มพอดี คุณเจอ ad ผมเซรั่มป๊อกคุณซื้อไหมครับ คุณก็ไม่ซื้อ คุณก็งงเอ้ยเซรั่มป๊อกคืออะไรวะใช้แล้วมันจะตายเปล่าวะ ใช่ไหมครับ จากตัวอย่างที่ผมยกให้ฟังเนี่ยก็จะเห็นว่า ad เนี่ยมันก็สำคัญก็จริงในการยิงไปหากลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องในต้นทุนที่ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ทำให้คุณตัดสินใจซื้อได้ ตัดสินใจซื้อได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ brand positioning ของคุณ แบรนด์คุณ strong แค่ไหน สินค้าคุณมี benefit ตอบโจทย์เขามากหรือเปล่า เออใช้แล้วปลอดภัยไหมมี KOL มาช่วย endorse ไหมอยู่ในตลาดที่มีคู่แข่งมากหรือน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยิง ad แล้วคุณขายไม่ดีเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปเครียดกับ ad มากครับ ad เนี่ยผมพูดเลยมันแก้ง่ายมันปรับง่าย แต่อยากให้คุณอะลองกลับไปดู brand positioning ของคุณ คุณ positioning แบรนด์ของคุณดีหรือเปล่า เจอ audience ที่ใช่หรือยัง benefit ตอบโจทย์ audience หรือเปล่า สู้กับคู่แข่งในราคาที่มันสูสีกันมากน้อยแค่ไหนนะครับลองไปรีวิวดูถ้าเกิด positioning คุณดีแล้วอ่ะคุณมาแก้ ad เนี่ยมันง่ายมากๆครับ